สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กวางจะพาเพื่อนๆมาทำขนมหมกหรือขนมเทียนไส้หวาน สูตรนี้ตัวแป้งก็จะเหนียวนุ่ม ตัวไส้ก็อร่อยหวานฉ่ำเลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยกวางจะขูดมะพร้าวทึนทึกให้เป็นเส้นๆไว้ ทั้งหมดจะได้แบบนี้เลยนะคะ และจะมาเตรียมต่อในส่วนของน้ำตาลมะพร้าว เกลือป่น และน้ำสะอาดค่ะ โดยเอาน้ำตาลมะพร้าวเทใส่กระทะไว้ ตามด้วยเกลือป่น และน้ำสะอาดค่ะ ตั้งไฟคนๆให้น้ำตาลละลายเลย พอน้ำตาลละลายหมดเดือดเดือดแล้วก็จะปล่อยให้เดือดแบบนี้สักพักนึงก่อนค่ะ ได้แล้วเอามะพร้าวที่เราขูดไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดผัดให้มะพร้าวโดนน้ำตาลทั่วๆเลย ในช่วงแรกจะมีน้ำในมะพร้าวออกมา ค่อยๆผัดไปใจเย็นๆนะคะ ผัดผัดมาสักพักจนมะพร้าวเริ่มแห้ง ไม่มีน้ำในกระทะแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ และจะมาเตรียมต่อในส่วนของแป้งข้าวเหนียว น้ำกะทิ เกลือป่น และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ โดยเอาแป้งข้าวเหนียวเทใส่อ่างผสมไว้ ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว น้ำกะทิใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะ นวดนวดให้น้ำตาลละลายเลย ถ้าน้ำตาลของเพื่อนๆเป็นแบบก้อนแข็ง สามารถเอาไปตั้งกับกะทิให้น้ำตาลละลายก่อนได้นะคะ นวดนวดให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันระดับหนึ่งแล้ว กวางจะเอาน้ำกะทิที่เหลือมาเทใส่ให้หมดเลยค่ะ นวดนวดให้เข้ากันจับก้อนเลยนะคะ นวดนวดมาสักพักแป้งเนื้อเนียนจับก้อน ได้เนื้อประมาณนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ หาอะไรปิดคลุมกันลมไว้ก่อนนะคะ ในส่วนของใบตองเช็ดทำความสะอาดตากแดดให้ใบนิ่ม และกวางจะฉีกใบตองความกว้างที่ 7 นิ้วค่ะ ฉีกเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ ในส่วนของใบตองแผ่นเล็กกวางจะตัดประมาณฝ่ามือหนึ่งหรือจะใช้เป็นเศษใบตองก็ได้เลยค่ะ ตัดเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ ไส้ขนมที่พักไว้เย็นแล้วมาปั้นไส้กันค่ะ ขนาดเล็กใหญ่ตามชอบได้เลยค่ะ ของกวางประมาณนี้ ทำต่อจนหมดเลยนะคะ ทั้งหมดของกวางจะได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นจะหยิบแป้งมาก้อนหนึ่งคลึงๆและบีบให้เป็นแผ่นเลย เอาไส้ขนมมาวาง จับห่อคลุมให้มิดไส้เลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วเอาวางพักไว้ก่อนค่ะ และจะใช้ใบตองแผ่นใหญ่เอาด้านนวลขึ้น ประกบแผ่นเล็กเอาด้านเงาขึ้น ทาน้ำมันพืชอีกหน่อยค่ะ จับใบตองพับไขว้ประกบกัน จะได้เป็นกรวยแหลมแบบนี้เลยนะคะ เอาขนมมาวาง หันกลับด้านใบตอง พับใบตองปิดตูดขนมค่ะ พับใบตองขวาและซ้าย พับเก็บใบตองส่วนเกิน พับปลายลงสอดในช่องของใบตองค่ะ ได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเอาวางเรียงใส่ลังถึงไว้ ทั้งหมดของกวางจะได้ 25 ห่อเลยนะคะ ยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด จะใช้ไฟแรงนึ่งที่ 40 นาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ ขนมอุ่นๆเย็นขึ้นแล้วเดี๋ยวมาแกะดูกันค่ะ ได้แบบนี้เลยนะคะ ตัวขนมนุ่มๆไส้ฉ่ำๆเลย น่ากิน ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย